สวัสดีค่ะ วันนี้เหมยจะพาไปช้อปปิ้งกันที่ประตูน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงค่ะ ออกมาเช้ามากๆ ก็นั่งวินมอไซค์ไปนะคะ ลมเย็นสบาย นี่เรามาถึงแล้วก็มีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะมากๆ มีหลายแบบสไตล์มากนะคะ อันนี้ที่เราได้มาในวันนี้ก็ตอนกลับก็ฝนตกด้วยรถติดมากๆ เราก็แอบเป็นผู้ประสบภัยนิดนึงกลัวเสื้อผ้าเปียก แต่ก็ยังดีที่น้องอยู่ในถุงพลาสติกนะคะ เราได้อันนี้มาด้วยเนื้อพวงใช่ไหมนะ ใช่แหละ แล้วก็นี่เราเอาเงินไป 1,000 บาท เรายังเหลือแบงค์แดงมีทอนฮะ แล้วก็ได้เสื้อผ้ามาตัวแรกเป็นเสื้อยืดสีขาวนะคะ ตัวนี้ชอบมากคือมันแบบ มันรัดรูปเข้ารูปแล้วมันสวยอะ่ะ มันดูแบบผอมดีนะคะ ตัวต่อไปเป็นชุดเซ็ตลายสกอตค่ะ ตัวนี้แบบเล็งนานมาก แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ชอบมากๆค่ะ
โอเค ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นชุดแบบ dress ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน แต่น่าจะสวยมากๆ เฮ้ย ก็สวยอยู่ ปกติไม่ค่อยแบบใส่เปิดแขนเท่าไหร่ แบบทะเลคีก็หมดแล้ววันนี้นะคะ กับเสื้อผ้า 1 2 3 1 2 3 4 4 ชิ้น ใช้งบไปไม่ถึง 1,000 บาท Very good บ๊ายบาย.